เรามาดูข่าวล่าสุดของเจ้าคุณพระในวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีให้พลตรี สุชศักดิ์ดนัย ประจำสำนักพระราชวังระดับสิบ เชิญของฝากผลิตภัณฑ์ส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดน่าน ถวายแด่หม่อมเจ้าอุทัยกัญญาภาณุพันธุ์ ในการนี้ทรงมีปฏิสันถารกับผู้เชิญและทรงอำนวยพรให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป เป็นการอัปเดตจากสำนักงานเลขานุการหม่อมเจ้าอุทัยกัญญาภาณุพันธุ์ ย้อนกลับไปในวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หม่อมเจ้าอุทัยกัญญาภาณุพันธุ์เสด็จในการถวายเวรเฝ้า ในพระพิธีธรรม สวดพระอภิธรรมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท พระบรมมหาราชวัง บางคนอาจจะงงว่าหม่อมเจ้าอุทัยกัญญาภาณุพันธุ์คือใคร พูดง่ายๆเป็นภาษาชาวบ้านก็คือเป็นเหลนของรัชกาลที่สี่นั่นเอง จากการสืบค้นไปในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีให้พันเอกศรัทธานินกำแหง เชิญกระเช้ามะขามป้อม บัวหิมะ ถวายแด่หม่อมเจ้าอุทัยกัญญาภาณุพันธุ์ ในการนี้หม่อมเจ้าอุทัยกัญญาภาณุพันธุ์ได้มอบแจกันดอกกล้วยไม้ฝากถวายแด่เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี เนื่องในวันคล้ายวันเกิดอายุครบ สี่สิบ ปีด้วย ส่วนในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาให้พลอากาศเอกสิทธิศักดิ์ ศรีสัง ประจำสำนักพระราชวังพิเศษระดับสิบ เชิญแจกันดอกไม้และกระเช้าสิ่งของพระราชทาน แด่หม่อมเจ้าอุทัยกัญญาภาณุพันธุ์ เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ เจริญชันษาครบ เก้าสิบสอง ปี ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ ส่วนภาพปัจจุบันล่าสุดของเจ้าคุณพระภาพนี้ เป็นภาพที่หลายๆคนได้ชื่นชมเป็นอย่างมากเลยว่า เป็นภาพไหน เป็นภาพเมื่อไหร่ก็น่าจะเป็นภาพล่าสุดก่อนที่เจ้าคุณพระจะเดินทางกลับไปประเทศเยอรมนี ก็น่าจะเป็นภาพที่หลายๆคนได้หายคิดถึงเลย บางคนนี่ชื่นชมเลยว่า ภาพนี้สวยหวานมากจริงๆ อยากจะเห็นภาพอัปเดตของเจ้าคุณพระมากกว่านี้ ก็เป็นความคิดถึงของบรรดาแฟนคลับทั้งหลาย เพราะว่าก็ไม่ได้เห็นหน้าค่าตาของเจ้าคุณพระ เห็นตัวเป็นๆกันมาเป็นระยะเวลาถึง สี่ ปีเต็ม